สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนวิธีการแก้ผมด่างกันนะคะ ผมน้องนางแบบมาแบบนี้เลยนะคะ จากการฟอกมาแล้วก็อาจจะสีไม่เท่ากันนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาเลือกสีผมกันเลยค่ะ ว่าต้องการสีประมาณไหน น้องนางแบบนะคะ ต้องการสีประมาณออก 10/61 ออกประมาณเทาประกายม่วงประมาณนี้นะคะ แต่เราจะลง 10/61 อย่างเดียวไม่ได้ แอดมินก็เลยผสม 0/11 บวกกับ 10/61 แล้วก็ 3/0 เดี๋ยวเอามาอธิบายกันนะคะ 3/0 ว่าเอามาใส่ยังไง ก่อนอื่นเลย 0/11 ใส่ไป ประมาณครึ่งหลอดค่ะ แล้วก็ 10/61 อีกประมาณ1/4 ของหลอดนะคะ แล้วก็ใส่เพลกกันช็อตด้วยค่ะ เพราะว่าผมน้องนางแบบไม่ไหวแล้วนะคะ ใส่ตัวนี้จะช่วยลดผมช็อตประมาณ 70-80% เลยทีเดียวค่ะ ก็คือ ลดได้ค่อนข้างเยอะมากเลย ก็คือแบบผมแทบจะไม่ช็อตเลย ไม่มีช็อตเลยค่ะ พอใส่ตัวนี้ไปแล้ว คนให้เข้ากันไปเป็นเนื้อครีมเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าบางคนนะคะ งงหรือว่าสงสัยว่าทำไมครีมย้อมถึงไม่เปลี่ยนสี ทำไมครีมย้อมถึงยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ เดี๋ยวมาอธิบายต่อกันนะคะ วิธีการฟอกผมนะคะ ไม่ใช่ค่ะ วิธีการย้อมผมค่ะ ก็เราจะย้อมแบ่งเป็น เว้นโคนไว้ประมาณ 3 นิ้วถึง 2 นิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่สีกันมานะคะ เพราะว่าคุยกับน้องนางแบบไปแล้วนะคะ แล้วก็ไล่สีลงมาแบบนี้เลย ทิ้งโคนไว้นะคะ แล้วก็ส่วนโคนค่ะ นำครีมย้อมผมส่วนที่เหลือนะคะ หากเหลือน้อยแนะนำผสมเพิ่มนะคะ ผสม 3/0 ไปประมาณ 3-4 หน้าแปรงค่ะ แล้วก็ลงตรงช่วงโคนนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็น ล้างผมแล้วนะคะ ตอนนี้ล้างผมแล้วก็จะใช้แชมพูม่วงนะคะ เพื่อล็อกสีผมโทนเทา โทนน้ำตาล โทนเทา โทนหม่น โทนประกายม่วงประมาณนี้นะคะ ให้ติดทนนานขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องนางแบบบอกว่า หนูสระผมทุกวันเลยค่ะ พี่เป็นคนออกกำลังกายแล้วก็เหงื่อออกเยอะมาก แล้วก็สระผมสีผมหนูก็จะค่อนข้างหลุดไว แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ใช้แชมพูม่วงก็สามารถลดผม ให้อยู่นานขึ้นได้ค่ะ สีผมออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เราจะไล่เฉดสีลงไปนะคะ เข้มลงไปอ่อนนะคะ ตรงโคนนะคะที่เป็นสีเข้มๆ เราผสม 3/0 ไปประมาณ 3-4 หน้าแปรงนะคะ แล้วก็ช่วงปลายนะคะ เราก็จะไล่สีลงมา แต่ว่าสีนี้อาจจะแบบแสงไม่ค่อยชัด พอออกแดดมาแล้วสีสวยมากนะคะ สำหรับครีมย้อมทำไมถึงยังเป็นครีมสีขาวอยู่ เพราะว่าของเราไม่มีส่วนผสมของสีย้อมผ้านะคะ ครีมย้อมจะทำปฏิกิริยากับผมเท่านั้นนะคะ สีถึงจะเปลี่ยนสีออกมาค่ะ